มื้อนี้สาวบ้านนาขอกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะจ้า มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า สาวบ้านนาพาเข้าครัวเฮ็ดอาหารว่างกินกันเนาะจ้า อาหารว่างมื้อนี้ก็คือยำมะม่วงสูตรเด็ดสูตรโบราณ มาจ้า มาเฮ็ดกันเลย เราก็เริ่มต้นจากที่ว่าไปเลือกหาบักม่วง หัวเหลืองๆ กำลังเป็นมันเป็ดเนาะจ้า โบราณเพิ่นเอิ้นว่าเป็นมันเป็ด คือกำลังออกมันบ่ค่อยส้มแรงปานใด มาจ้า มาฝานกัน มาสับกันให้เป็นชิ้นน้อยๆ ชิ้นพอกิน สับหน่อยหนึ่งแล้วแล้ว เราก็มาฝานเปียกหน่วยที่สอง ที่เราฝานเปียกก่อนบ่ทันได้ล้าง เพราะว่าถ้าเราไปล้างแล้วจั่งมาฝานเปียก ก็สิเฮ็ดให้บักม่วงบ่สะอาดเท่าใด เพราะว่ายางบักม่วงที่ติดอยู่เปียกบักม่วง ก็สิมาติดอยู่เนื้อบักม่วงบ่สะอาด ฉะนั้นเราก็เลยฝานเปียกแล้ว ค่อยเอาบักม่วงมาล้าง ก็จะได้สะอาดรอบเดียวไปเลยเนาะจ้า ล้างเสร็จแล้ว เราก็จะนำมายำอีกเป็นลูกที่สองจ้า เราก็สับไปฝานไป ดูเนื้อบักม่วง น่ากิน น่ากิน เนื้อเซาะเซาะ ซึ่งมื้อนี้สาวบ้านนาก็สิพามายำแบบบ้านๆ แบบสมัยโบราณ พ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเคยพาเฮ็ดกินมา เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่ารสชาติแซ่บมาก เบิ่งพี่น้อง สับไว้แล้ว เบิ่งแหน่บักม่วงกำลังออกเหลืองมันเป็ด บักม่วงหัวเหลืองมาสับ น่ากินมากๆ เลย มาจ้า เฮาก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลย ยำเสร็จแล้ว เฮาก็เอามาใส่หม้อ มาจ้า อันนี้คือหัวหอม เฮาซอยไว้แล้ว ก็มีข้าวคั่ว ก็มีชูรสจ้ะ มาเริ่มปรุงกันเลย ใส่พริกผง พริกผงนี่ก็ใส่แบบมักน้อยก็ใส่น้อย มักหลายก็ใส่หลาย แล้วแต่มักเผ็ดมักบ่เผ็ดเนาะจ้ะ ต่อมาก็เป็นน้ำตาล น้ำตาลนี่ก็ใส่ ก็แล้วแต่ใจมักเนาะจ้ะ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย แต่ว่าสาวบ้านนาก็ใส่พอประมาณล่ะเนาะจ้ะ ต่อมาก็ใส่ข้าวคั่ว สูตรของสาวบ้านนาใส่ข้าวคั่วนำเด้อจ้ะ ต่อมาก็ใส่ชูรส ขาดบ่ได้เลยคือแม่ใหญ่ชูรสนี่ล่ะ ถ้าขาดชูรสแล้วนี่ คือจั่งขาดอิหยังจักอย่างหนึ่งอะเนาะจ้ะ ต่อมาก็ใส่ถั่วป่น ใส่น้ำปลาลงไปเนาะจ้ะ เฮาใส่น้อยใส่หลายก็แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่เฮาสิปรุงเอา มักรสชาติแบบใดเฮาก็ปรุงเอาเนาะจ้ะ แล้วก็มาซงเข้ากัน พอเครื่องเข้ากันแล้วก็ตามด้วยหัวหอม ตามด้วยปลาผงนะจ้ะ ผงปลาย่าง เอาผงปลาย่างใส่นำ รสชาติก็สินัวหอม นี่แหละจ้ะ สูตรโบราณบ้านเฮา ยำบักม่วง ขาดบ่ได้เลยคือผงปลาย่างนี่แหละจ้ะ พระเอกในงานเลยล่ะ สิเฮ็ดให้รสชาติขึ้นอีกบักหลาย แซ่บคัก เป็นใดน้อ เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบ สูตรยำบักม่วงของสาวบ้านนา สูตรโบราณ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดกินมา พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดกินมา อย่างแซ่บเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เบิ่งคลิปจบแล้วก็ลองไปเฮ็ดเบิ่ง สิรู้ว่าแซ่บแบบใด แซ่บคักอีหลี สูตรโบราณของสาวบ้านนา ก่อนจากกันมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะจ้า ขอขอบพระคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา และเอฟซีทุกท่าน ขอขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชม อีกอย่างหนึ่งขาดบ่ได้ ขออวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา จงประสบแต่ความสำเร็จ จงมีแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า ตักเสิร์ฟได้เลย